สวัสดีครับทุกท่านครับ เช้าวันนี้ตรงกับวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะครับ บรรยากาศ นอกอาคารตอนนี้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ท้องฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆฝน ลมแรง จุดที่ผมอยู่นี้ก็เช่นเคยครับเป็น สโมสรในหมู่บ้าน ก็เป็นบริเวณที่ผม พยายามที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านในตอนเช้า ถ้าหากว่าไม่ได้ออกเดินทางไปที่ไหน แน่นอนครับ ปัญหาครุกรุ่นที่พวกเรายังเผชิญอยู่ก็คือไวรัสโควิด -19 ทำให้เราต้องอยู่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ สิ่งที่มาซ้ำเติมก็คือภัยธรรมชาติ ในขณะที่ผมนั่งอยู่นี้ก็ ลมแรง ฝนก็ดูเหมือนว่าจะตกที่ใดที่หนึ่งนะอาจจะตกหนักด้วย เนื่องจากว่าตอนเช้ามืดของวันนี้นะฮะมี ลมกันโชกแรง ทำให้ป้ายโฆษณา หรือว่าสิ่งติดตั้งพึงตราต่างๆต้นไม้ใหญ่นะฮะล้มในหลายๆจุด ก็คงจะต้องระมัดระวังกัน ว่าการเดินทางหรือว่าการอยู่ในจุดต่างๆความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ คงจะต้อง ตรวจสอบดูแลเอาใจใส่สิ่งแวดล้อมต่างๆให้ ชัดเจนว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับทรัพย์สินเงินทองกับ ชีวิต ร่างกายของเรา วันนี้ เป็นวันที่ เราได้รับข่าวในเรื่องของประเทศอินเดีย ว่าเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ในขณะที่ เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีภาพปรากฏ ให้เห็นว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่ออกมา บนท้องถนนกันเป็นจำนวนมาก เพราะว่า เนื่องจาก การที่ มีการ เข้มงวดกวดขันในเรื่องของ ไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมาก็ทำให้การใช้ ชีวิต เป็นปกติขึ้นนะครับแตกต่างกับ ประเทศอินเดียอย่างชนิดที่ หน้ามือเป็นหลังมือนะเรียกว่าฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้ ย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยเราก็ยังอึมครึมอยู่นะครับในสถานการณ์ที่ ประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างอึดอัดนะฮะเริ่มที่จะฝืดเคืองเริ่มที่จะ มีความคิดที่ ไม่พึงพอใจผู้บริหารหรือว่าผู้นำของประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ จากความเขม็งเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจใช้วัคซีน ที่เป็นข่าวมาตั้งแต่ต้นว่า จะให้มีการใช้ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเท่านั้นซึ่งผลการวิจัยหรือว่าข่าวสารจากทั่วโลกที่ผ่านเข้ามานั้น ก็เป็นการยืนยันว่า วัคซีนที่ทางผู้นำไทยหรือกระทรวงสาธารณสุขได้ตัดสินใจ ที่จะซื้อยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนั้น มีคุณภาพที่ อาจจะเป็นอันตรายหรือว่าไม่เพียงพอกับความน่าเชื่อถือที่คนไทยจำนวนมาก ก็ทำให้เกิดความลังเล ในการที่จะไปฉีด ตัวผมเองก็เช่นกันครับก็ยังลังเลว่าจะฉีดดีหรือไม่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับว่าข่าวสารข้อมูลที่ออกมานั้นทำให้เราเกิดความไม่เชื่อมั่น เพราะฉะนั้นผมจึงได้ นำข้อความ ที่มีคนพูดกัน ไว้ว่า ความฉลาดลึก กับความโง่กว้างหรือว่าความโง่ลึกแต่ฉลาดกว้าง อย่างไหนดีกว่ากัน ก็ฝากทุกท่านไปพิจารณาเพราะว่าบางครั้งบางทีความรู้รอบตัวความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆเราอาจจะรู้มาก แต่ว่าเรา อาจจะตัดสินใจในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือการที่เรารู้มากในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่เราไม่รอบรู้ในเรื่องอื่นๆก็เป็นอันตรายที่อาจจะทำให้ ผู้อยู่ในบังคับบัญชาเราหรือว่าผู้อยู่ในความปกครองของเรา เดือดร้อนก็เป็นได้ กระแสของการที่มีออก มาวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำรัฐบาลหรือว่าการตัดสินของศาล สถิตยุติธรรมในเรื่องบุคคลที่สมควรที่จะได้รับการ ให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปนั้นก็เป็นกระแสที่มาตอกย้ำความรู้สึกของพี่น้องคนไทย ผมก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะ ใช้ดุลพินิจของตัวเอง พินิจพิจารณาในสิ่งที่เหมาะที่ควร และ ให้โอกาสกับตัวเองในการที่จะเดินทางไปในที่สว่างหรือที่ที่ควรที่จะเป็นการที่มีไวรัสโควิด -19 เกิดขึ้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มาเตือนพวกเราว่า สิ่งที่ผ่านมานั้นเราได้ ใช้วิธีคิดที่ถูกต้องหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนผู้ที่ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนดีสำหรับประชาชน แต่ถึงเวลาแล้วสิ่งต่างๆที่แสดงออกมาพฤติกรรมการลงมือทำวิธีคิด ต่างๆก็สะท้อนให้พวกเราเห็นแล้วว่า อะไร ควรอะไรไม่ควร ก็นำ ข้อคิดตรงนี้นะครับ มาบอกกล่าวกับทุกท่านเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับการที่เราจะทำอย่างไรให้ตัวเรา เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเป็นประโยชน์กับ ผู้คนทั่วทั้งโลก ลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ